ฟังให้ติดหู พูดให้ติดปาก กับชบาแก้ว Talking Ghost ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดี เวลา 20:00 น ทางช่อง YouTube ชบาแก้ว ผีอยากเล่า
ฮัลโหล
สวัสดีลูก เรื่องวันนี้ตุ๊กติ๊กที่หนูฝากเอาไว้นะคะ ใช้ชื่อเรื่องว่าบ้านพักข้าราชการ
ค่ะ
เป็นเรื่องของคุณน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เป็นของน้าค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ผ่านมานานหรือยังคะ
อืม นานแล้วแหละตั้งแต่สมัยแกยังสาวๆอยู่เลยอ่ะ
นานแล้ว อืม งั้นเราจะไม่พูดเนอะว่าเป็นบ้านพักข้าราชการ แบบไหน
จังหวัดไหน
จังหวัดไหนด้วย
จังหวัดไหนจะไม่บอกอืม
ถูกต้องอ่ะงั้นเรื่องราวเป็นยังไงขอฟังเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือน้าหนูอ่ะแกชื่อว่านานิดแกเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยแบบ
ค่ะ
น่าจะสัก30ต้นๆนะคะอายุประมาณเนี้ยแกก็ได้ตำแหน่งข้าราชการมาแล้วตำแหน่งหนึ่งแต่สมัยนั้นน่ะเงินเดือนข้าราชการนะคะมันยังไม่ได้สูงเท่าสมัยนี้เนาะ
อืม
แล้วบ้านเช่าอ่ะบ้านพักอะมันก็แพงแกก็เลยต้องแบบ
อืม
ตัดใจอ่ะไปเช่าบ้านพักข้าราชการก็ได้วะเพราะอย่างน้อยบ้านพักข้าราชการน่ะมันถูกกว่าอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
แต่ใจจริงอ่ะน้าบอกว่า น้าไม่อยากเลือกบ้านพักข้าราชการเป็นบ้านเพราะว่ามันเหมือนกับว่า คนมันลือกันอะว่าบ้านพักข้าราชการเนี่ยตัวผีดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนานิตะเขาก็เล่าว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านไม้เก่าๆเลยนะยกสูง
อืม
มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแต่ห้องน้ำมันจะเป็นห้องน้ำด้านล่างอะแยกจากตัวบ้านอะ
ค่ะ อ๋อ
และ ประมาณบ้านสมัยโบราณนะคะ
ค่ะ
แล้วรอบบ้านก็จะมีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดเลย
อืม
คือแกก็บอกว่าถ้านายจะต้องเข้ามาอยู่อ่ะนายจะต้องรีโนเวทครั้งใหญ่อ่ะ
โอ้โห
แล้วตัวนานิตะค่ะเขาก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยต้องจำใจอยู่บ้านหลังเนี้ยไป
อืม
วันแรกก็คือไปถึงวันศุกร์แกบอกว่าจำได้ว่าเป็นวันศุกร์แกก็เริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดเอาแค่แบบพออยู่ได้สักคืนนึงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้ววันเสาร์อาทิตย์อะค่อย big cleaning แล้วก็ซื้อของเข้าบ้าน
อืม
ในคืนแรกเนี่ยแกบอกว่าไม่รู้ว่าพอแกเดินทางเหนื่อยหรือว่าทำความสะอาดจนเหนื่อย
ค่ะ
แกก็เลยหลับสนิทไปเลยตั้งแต่เย็นจนถึงเช้า
อืม
แต่ในช่วงใกล้ๆจะเช้าตรู่อะค่ะเหมือนคุณน้าเขาบอกว่าเขาก็กึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเขาก็ฝันว่ามีลุงแก่ๆคนหนึ่งอะเดินอยู่รอบๆบ้านแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมาบนบ้านนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วมาเปิดประตูห้องของนานิ
อืม
แล้วก็บอกนานิตนะคะบอกว่าอีหนู จำลุงไว้นะ
อืม
จำคำที่ลุงจะพูดไว้
ค่ะ
หลังพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย
อืม
ห้ามเปิดประตูห้ามเปิดหน้าต่างนะอีหนู
โอ้โห
อย่าลืมคำพูดนี้นะ
เออไอ้แค่คำพูดนี้ก็อยู่ไม่ไหวแล้วนะ
เขาพูดแค่นั้นนะคะแล้วน้าหนูเขาก็ตื่นมา แล้วน้าหนูเขาบอกว่าตอนนั้นเขายังสลึมสลืออยู่เลยเหมือนเขาพยักหน้าด้วยตอนนั้นอะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอหลังจากที่แกกำลังสลึมสลือค่ะแกก็บอกว่าเหมือนแก กึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่แล้วเห็นว่าคุณลุงคนนี้ค่อยๆเดินลงจากบ้านแล้วก็หายไป
อืม
มาได้สติอีกทีนึงก็ประมาณ6 โมงเช้าอะค่ะ
ค่ะ
แต่แกก็ยังจำความฝันนั้นได้อยู่ดีเลยนะแล้วก็คิดโมเมเป็นตุเป็นตะว่าน่าจะเจ้าที่ก็เลยมั้งว่า
อืม
ที่มาเข้าฝันกูอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าหนูมาพักสักระยะหนึ่งนะขอให้แบบหนูอยู่อย่างมีความสุขอธิษฐานจบก็จัดแจงธุระส่วนตัวเลยค่ะไปซื้อของทำความสะอาดแบบครั้งใหญ่เลยบิ๊กคลีนนิ่งวันนี้ฉันจะต้องทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ
ด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยมันไม่มีคนอยู่มานานมากๆแล้วแม่คราบฝุ่นคราบแบบที่เขาเรียกว่าคราบใครมันฝังลงไปจนแบบมันแน่นเลยอะ
อืมค่าตะไคร่คือฝังเลยฝังลึกเลย
ต้อง เอา ใช่ใช่
เออ
ต้องเอาไฮเปอร์ต้องเอาอะไรแรงๆลงอะค่ะถึงจะหลุดออก
ค่ะ
แล้ววันเสาร์ทั้งวันน่ะก็หมดไปกับการทำความสะอาดครั้งใหญ่
อืม
แต่เดชะบุญอยู่ตรงที่ว่าบ้านนานิดเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย
ค่ะ
ก็เลยทำให้การทำความสะอาดในครั้งนี้มันจบ แค่วันเดียว
อืม
หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านจนเอี่ยมอะค่ะเราด้วยความเหนื่อยแกก็เผลอหลับไป
อืม
ตื่นมาอีกทีก็โพเพโพเพแหละ เวลาแบบประมาณผีตากผ้าอ้อมอะค่ะ
ค่ะ
ฟ้าเกือบมืดอะ นานิดแกก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อเช้าฝันนี่หว่ารีบปิดประตูปิดหน้าต่าง
อืม
แล้วก็นอน
อืม
เพราะว่าแกก็บอกว่านอกจากแกจะนึกถึงความฝันแล้วเนี่ย แกก็กลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือแกกลัวโจรเพราะว่าแกอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้
เออ ค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยแกก็ไปซื้อข้าวซื้อของใช้เข้าบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แวะเวียนทักทายคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
อืม
แล้วก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ยคุณน้าเขาแวะไปซื้อลูกชิ้นทอดหน้าปากซอย ทางคุณลุงอ่ะเขาก็เห็นว่านันนี่จะเป็นลูกค้าหน้าใหม่ ก็เลยถามว่าเอ้าที่ย้ายมาหรออยู่หลังไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคุณลุงเขาขับผ่านจะได้บีบแตรเรียกจะได้ไม่ต้องเดินมาซื้ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คุณน้าเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูอยู่ตรงท้ายซอยเนี่ยลุง
อืม
บ้านหลังนี้หลังนี้นะคุณลุงเขาก็แบบเหมือนเขาตกใจอะค่ะ
อืม
ว่าอยู่บ้านท้ายซอย
อืม
แล้วก็มีสีหน้าแปลกๆคุณลุงเขาก็
ค่ะ
พูดอีกบอกว่า หนู อย่าลืมนะก่อนฟ้ามืดนะรีบปิดประตูหน้าต่าง
โอ้โฮ มีคนย้ำอีก
คุณลุงย้ำอีก
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นประโยคเดียวกันกับที่ นานิดเพิ่งฝันไป
ฝัน ใช่
นานี้เขาก็พยายามคะยั้นคะยอค่ะทีเนี้ยแล้วแบบ ลุงมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมลุงถึงพูดอย่างนี้
ค่ะ
แต่คุณลุงคนนั้นนะเขาไม่ยอมตอบอะค่ะเขาก็บอกตัดไปบอกว่าอ๋อแถวเนี้ยยุงป่ามันเยอะ สัตว์มีพิษอีกปิดไว้ปลอดภัยสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตัวนานิเขาก็รู้แล้วแหละว่ามันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาคะยั้นคะยอต่อไปอ่ะมันก็ไม่สำเร็จ
อืม
ก็เลย ต้องยอมไม่ถามต่อ
ค่ะ
นานิบอกว่า แกใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเนี้ยอย่างปกติสุขเลยนะคะ
ค่ะ
จนความเข้าใจของแก ความเชื่อเก่าๆที่ว่าบ้านพักข้าราชการจะต้องเป็นบ้านผีสิงจะต้องเป็นบ้านที่แบบผีเฮี้ยนๆคืออันนั้นอ่ะมันแบบ
<chuckles>
แทบจะไม่เหลือความเชื่อนั้นเลยจากใจเพราะแกบอกว่าแกไม่เคยเจออะไรเลย
อืมอืม
นอนหลับอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เคยเจอเรื่องแย่ๆไม่เคยเจอเรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ
เต็มที่ก็แค่มีเสียงเคาะหน้าต่าง ซึ่งนานิดแกก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะลมมันพัดใบมุ้งใบไม้กิ่งไม้มันอาจจะกระทบก็ได้
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่แกกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยด้วยความที่ว่าวันนั้นอ่ะมันมีกิจกรรมเป็นวันสำคัญของทางราชการนะคะก็เลยทำให้นานิตะต้องยืนต้องทำกิจกรรม ต้องใส่ชุดเต็มยศคือมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมากกว่าจะร่วมพิธีกว่าจะทำอะไรเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอมาถึงบ้านก็โยนกระเป๋าลงเตียงแล้วก็ทิ้งร่างเลย
ค่ะ อา
ขอนอนหน่อยไม่ไหวละ
อา
แต่ปรากฏว่ารอบเนี้ยไม่ได้ตื่นตอนผีตากผ้าอ้อม
อืม
ตื่นแหงนหน้าขึ้นมาอีกทีก็คือฟ้ามืดแล้ว
อื้อฮือ
นึกขึ้นได้ก็รีบเด้งจากเตียงเลยค่ะเด้งพรวดขึ้นมาแล้วก็รีบปิดหน้าต่างปิดประตูปิดทุกบานปิด
โอ้โฮ
อย่างไวเลยอ่ะ
เออคือเดี๋ยวก่อนนะถึงอยู่แบบไม่เจออะไรที่น่ากลัวแต่มันก็ยังมีความรู้สึกแปลกๆจากคำพูด
ว่ามันต้องปิดใช่ว่ามันต้องปิด
เออ ใช่เออ ค่ะ
แต่นันนี่บอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะคืนนี้โอ้เดี๋ยวนะลูก
อืม
ไปทางนู้น
ตกใจ
จะโดนตี
<chuckles> ใบนี่น้องมาทำอะไรหนู <chuckles>
น้องโดดใส่
น้องจะคุยด้วย
ต่อ
อ่ะ
ได้ต่อ
อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
ก็คือ
รีบพอน้าของเราเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมามันไม่ใช่เวลาที่โพล้เพล้แต่เป็นท้องฟ้าที่มืด
ฟ้ามันมืดแล้วอ่ะ
แล้ว
ใช่ แล้วแกก็เลยรีบไปปิดประตูหน้าต่างด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ
ค่ะ
แต่แกบอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนี่ย
อืม
คืนนั้นแกแบบกระสับกระส่ายอะ แกนอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
แล้วอีหมาตัวดีเนี่ยมันพร้อมใจกันหอนมาตั้งแต่ต้นซอยเลยแล้วมันก็ไล่มาจนกลางซอยแล้วก็เริ่มจะมาถึงท้ายซอย
อืม อืม อืม
มันหอนมันหอนไล่กันมาจนถึงหน้าบ้านของน้าค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
แล้วในคืนนั้นน่ะ นานิตอะเขาบอกว่าเขาอะไม่กล้าลงไปอาบน้ำเขาก็เลยเอาทิชชู่เปียกมาเลยเช็ดหน้าแล้วก็ตั้งใจว่าจะนอนและอาบแห้งไปเลยคืนนั้น
อา ค่ะ
ยังไงคืนนี้ฉันก็ไม่อาบน้ำแน่ๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมๆ
เสร็จแล้วในขณะที่กำลังนอนอยู่เนี่ยนานิตบอกว่าคืนนั้นทำยังไงก็นอนไม่หลับ เพราะว่าในหูเนี่ยแกได้ยินเสียงรบกวนอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ อืม
มันเป็นเสียงเหมือน โซ่ที่ลากไปกับไม้กับพื้นไม้บนบ้านนะคะ
หือ ค่ะ
แล้วก็มีเสียงลมที่มันตีปึงปังปึงปังกระทบกับ ประตูห้องแล้วก็หน้าต่างอีก
อา
ไอเสียงลมอะไม่ใช่ปัญหา
อา
แต่เสียงโซ่ลากอะเนี่ยโซ่ลาก
เออมันมาจากไหน
โซ่มาจากไหน
ใช่
แล้วในขณะที่กำลังนอนคิดอยู่เนี่ยมัน มีเสียงเหมือนมีคน มาทุบประตูห้องอะค่ะดังปุ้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 ง
ค่ะ
ทุบอยู่หลายทีเลยจนประตูสั่น
อา
ตอนนั้นน่ะนานิแกก็แบบโอ้โหกลัวใจจะขาดอยู่แล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะเจอกับอะไรไม่รู้โจรไม่รู้ผีไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับที่ปิด ประตูหน้าต่างช้าหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ที่แน่ตอนเนี้ยแกบอกว่าแกกดดันมากเพราะแกเหมือนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะค่ะที่หนีไปไหนไม่ได้
ค่ะ เออ
แล้วในขณะที่กำลังนอนคิดสารตะอยู่เนี่ย กลัวก็กลัวตัวก็สั่น
ค่ะ
จู่ๆแกบอกว่าแกเริ่มเห็นควันดำๆลอยฟุ้งเข้ามา
อือ อืม
พอมองดีๆเนี่ยก็ปรากฏว่าหน้าต่างของห้องนานิดเนี่ย มันปิดไม่สนิท
อ้าว
และไอ้ควันดำๆพวกนี้มันก็ลอยลอดจากประตูจากตรงหน้าต่างเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
นานิดก็เลยรู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ตอนที่กูปิดเนี่ย กูไม่ได้ลงก่อน
อา มันก็เลยแง้ม
ไอ้ควันนี้มันก็เลยเข้ามาได้
อืมๆ
พอกลุ่มควันมันเข้ามาได้อะค่ะมันก็เริ่มสะสมกันมากๆมันเริ่มเป็นก้อนแม่มันเริ่มก่อตัวเป็นก้อนเป็นจุกกระจุกกระจุก ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
โผล่เข้ามาจากในไอ้กองก้อนนั้นนะ
อืม ค่ะ
แล้วดวงตาเขาลึกโบเลยแล้วเขาพุ่งตัวออกมาหานานิด
อา
ตอนนั้นนานิดก็กรี๊ดแตกเลยแกแบบกระเถิบตัวถอยจนแบบหลังชนฝาแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะไปไหนได้แล้วอะแต่มันก็ยังไม่จบเพราะว่าหลังจากที่นานิดจะหลังชนฝาแล้วอะ ก็มีร่างของผู้ชายอีกคนนึงอะ แบบ เขาโน้มตัวลงมาจากฝั่งหน้าต่างอะค่ะเพื่อมามองหน้านานิด๊
โอ ย
ด้วยใบหน้าที่บวมอืดเลยนะ
อุ๊ ย
แบบหน้าเขียวเลยอะ
เออ
แล้วโน้มตัวลงมาแล้วก็มาส่งยิ้มหวานๆให้
อุ๊ย ยิ้มหวานด้วย
แต่รอยยิ้มหวานแต่ยิ้มหวานของเขาอะมันทำให้นานิดหนูอะจอดับเลยอะ เพราะว่าพอเวลาเขายิ้มอะ
อุ๊ย
น้ำเหลืองน้ำหนองอะมันก็จะไหลออกตามปากของเขามาด้วยอะค่ะ
อุ๊ ย โอ้
นั่นก็เลยทำให้จอ ดับเลยช็อต feel ไปเลย
เออ เออ
เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนานิดตื่นมาก็ พบว่าห้องนอนของตัวเองอ่ะมันเหมือนมีขี้เถ้าอะค่ะเต็มไปหมดเลย นานิดก็งงว่าอะไรวะเนี่ยเต็มห้องกูไปหมดเลย
ขี้เถ้าภายในพื้นห้องนอนน่ะเหรอติ๊ก
ก็ไม่เข้าใจก็ ใช่ใช่มันเหมือนผงขี้เถ้าเหมือนเวลาเราเผาถ่านแล้ว
เหรอ ค่ะมันปลิวมาอืมๆๆ
มันเป็นขี้เถ้าแบบนั้นอ่ะ อ่าใช่ เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็รีบเก็บกวาดแล้วก็ออกไปวัดที่ใกล้บ้านที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
คือกะว่าไปทำบุญ ให้พระพรมน้ำมนต์ขอน้ำมนต์มาลดบ้านอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
พอมาถึงวัดเนี่ยนานิดเขาก็ทำบุญชุดใหญ่เลยแล้วก็ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้
อืม
แล้วก็มีการขอน้ำมนต์กลับมาบ้านอีกแบบตั้งใจว่าจะเอามาพรมเอามาถูเอามาเช็ดเอาให้ทั่ว
ค่ะ ค่ะ
ขากลับมาเจออิตาลุงเจ้าเดิมขายลูกชิ้น
นั่นไง นั่นไง
คุณลุงเขาก็ เห็นหน้านานิตนะคะเขาก็รู้เลยว่าเมื่อคืนต้องเจออะไรแน่ๆเขาก็ทักเลยบอกว่า หนู เมื่อคืนลืมปิดใช่ไหม
นั่นลุงรู้ได้ไงอะ
เจอดีละสิ
เฮ้ย
นานิตแกก็ตกใจ ในระหว่างที่เขาก็รอของทอดนะคะเขาก็ขยันขยอแบบ ลุงต้องเล่าแล้วนะ เมื่อคืนหนูเจอหนักมากเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
เสร็จแล้ว ขยันขยอไปขยันขยอมากว่าคุณลุงจะเล่าคุณลุงเขาก็เลยยอมเปิดปากพูดว่าจริงๆแถวเนี้ย มันถ้าตอนเช้าอ่ะมันก็ดูปกติแหละแต่ว่าพอตอนกลางคืนเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะทุกคนในละแวกเนี้ยจะเข้าบ้านเร็ว
อืม ค่ะ
และทุกคนก็จะปิดประตูมิดชิดปิดหน้าต่าง เหมือนไม่มีคนอยู่เลยอะค่ะในละแวกนั้น
ค่ะ
ด้วยเหตุผลง่ายๆคือการของไม่ดีเข้าบ้าน
โอ้ มันต้องมีอะไรอะ
นานิดถาม นานิดเลยถามว่าอะไรคือของไม่ดีลุง
เออ
คุณลุงเขาก็เลยบอกว่าคนพื้นที่เนี้ยค่ะโดยเฉพาะคนสมัยก่อนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาเลี้ยงผีเขามีวิชาอาคม พอเวลาค่ำๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยของกันออกมาค่ะ
อืมอืมๆใช่
คนเขารู้เขาก็เลยปิดบ้านปิดช่องกันหมด
อืม
แล้วเขาจะปิดกันตั้งแต่ก่อนฟ้ามืดอะค่ะ
ค่ะ
พอฟังเสร็จเนี่ยนานิดเขาก็เลยบอกว่าอ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูจะเล่าอะไรลุงฟังว่าเมื่อคืนหนูไปเจออะไรมาบ้าง
ค่ะ
นานิดก็เล่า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 ไป คุณลุงเขาก็บอกว่าโอ้โห นี่คือยังถือว่าเจอน้อยนะเพราะคนก่อนหน้านี้
โอ้โฮ
เป็นบ้ากลับไปเลย
โอ้โฮ
คุณลุงเขาก็เลยแนะนำมาค่ะว่าไปหาพวกน้ำมนต์มาประพรมบ้านซะเพราะจากหนักจะได้เป็นเบา
เฮ้ย ค่ะ
นานิดฟังก็แบบ ทำไมหนักเป็นเบาวะมันทะแม่งทะแม่งนะ
อืม
มันต้องเป็นจากหนักแล้วเป็นหายไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย แต่คะยั้นคะยอคุณลุงต่อคุณลุงเขาก็ไม่ตอบอีกอยู่ดีอะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่มันก็จริงอย่างที่ คุณลุงเขาว่าไว้จริงๆว่าจากหนักเป็นเบา เพราะหลังจากที่เอาน้ำมนต์มาพรมตามบ้านตามห้องนอน ทั่วบ้านแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าผีที่เจอเนี่ยมันจะหายไปนะแม่
ค่ะ
เจอทุกวัน
อะ
เจอทุกวัน
ฮะ
แต่เบาขึ้น
เฮ้ยเจอทุกวันแต่เบาขึ้น
ใช่ เจอ ใช่คือเขาไม่ได้มารังแกเขาไม่ได้มารังควานแล้วอะ แต่เขาเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนั้นไปเลยอะ
เดี๋ยวนะ
แล้วนิดบอกว่า ฮะ
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นที่จะพรมน้ำมนต์น่ะ น้านิดบอกว่าก็อยู่มาช่วงหนึ่งที่ไม่เจออะไรก็รู้สึกดีถูกป่ะ
ใช
แค่จะต้องทำตามที่บอกว่าให้ปิดหน้าต่างประตูก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
่ ใช
แต่หลัง่จากเจอวันนั้นที่เหมือนกับประตูแง้มเหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลับเจอว่ามีร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงเหมือนกับตรงหน้าต่างผนังหน้าต่างอ่ะแล้วก็โน้มตัวลงมายิ้มให้น้ำเหลืองไหลเต็ม
อ่า ก็คือ ก็คือโดน
แต่
วันนั้นเขาโดนชุดใหญ่
อ่า
เขาโดนแบบประทุษร้าย
ครั้งเดียวชุดใหญ่
อ่าใช่ แต่พอเอาน้ำมนต์มาพรมตามบ้านแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่ได้โดนผีหลอกไม่ได้โดนรังแก แต่ว่าเขายังเห็นผีพวกเนี้ยอยู่ทุกวัน
จากหนักเป็นเบาคือมีการใช้ชีวิตร่วมกันแต่ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มาหลอกหลอน่
ใช่ ใช
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ เช้าเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยก็จะเจอคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นคุณลุงครึ่งตัวค่ะ
อือหือ
กวาดบริเวณลานบ้านให้
ลุง
แล้วพอตอนประมาณสัก4-5 โมงเนี่ยแกก็เลิกงานกว่าจะถึงบ้านก็ ประมาณ5 โมงครึ่ง
อืม
พอมาถึง ตัวบ้านปั๊บจะเจอพี่สาวชุดสบายกับพี่ชายใส่โต๊ะตรวจ
โอ้โห
เดินอยู่บริเวณด้านบนบ้าน
เฮ้ย
เป็นแบบนี้ประจ
ค่ะ
ำนี่ยังไม่นับรวมเสียงเด็กที่วิ่งเล่นกันอยู่ในบ้านนานิดตลอดเวลาด้วยนะคะ
เฮ้ยมันบ้านอะไรวะเนี่ย
นะ ใช่มันบ้านอะไรก็ไม่รู้แต่นานิดบอกว่ามันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่กวนเวลานอน
ค่ะ
ก็คือใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่ไป นานิดเขาก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังเนี้ย
อืม
อีก5 เดือนนะคะ
อืม
คือพอได้เงินมาก้อนหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจย้ายออก แล้วหลังจากย้ายออกเนี่ยก็ไม่เจอพี่ผีพวกนี้อีกเลยคือเขาก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นแหละน่าจะ
เขาไม่ตามไป
แล้ว ใช่เขาไม่ได้ตามไป
อืม
แล้วกฎที่นานิดต้องทำเสมอตอนที่รับราชการที่จังหวัดนั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่หรือที่ไหนก็ตามไปจะไปค้างอ้างแรมที่ไหน ประตูหน้าต่างต้องปิดหลังพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
เดี๋ยวนะ มันเป็นกฎของที่นั่นหรือมันเป็นความเคยชินของน้านิด
เป็นความเคยชินของนานิดไปแล้ว
กลัวไปเลยจะต้องทำแบบนั้น
ใช่ใช่
อ๋อแต่ไปอยู่ที่อื่นก็ไม่เจอใช่ไหมคะ
ไม่เจอค่ะ
อืม
เจอทีเดียวจดจำได้จนวันตายเลยก็ว่างั้น
อืม ค่ะ โอ้โห เฮ้ย แต่ในที่สุดก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจริงๆแล้วลักษณะการเจอของนานิดที่ว่าพอตื่นเช้ามาก็จะเห็นคุณลุงครึ่งตัวกวาดทำความสะอาดหน้าบ้านตกเย็นกลับมา
ใช่
จะเห็นพี่สบายกับคุณชาย โซ่ตรวน เดินอยู่แถวนั้น
ใช่เดินกันอยู่บนบ้านนั่นแหละสองคนเดินกันบนสนามหลวง
อ่า ค่ะบางทีก็จะมีเสียงเด็กมาเล่นกันอารมณ์ที่เจอแล้วก็บรรยากาศเนี่ยน่าจะเป็นสมัยก่อนนะ
สวนสนามกันอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
บรรยากาศมันประมาณนั้น
มันคืออดีตเลยนะจากลักษณะคำว่าคุณชายโซ่ตรวนอย่างนี้ พี่สบายอย่างนี้ เด็กๆที่เล่นกันที่บ้านหลังนั้น
อืม
มันน่าจะเป็นสมัยก่อนแล้วอาจจะมีสมัยปัจจุบันร่วมๆกันอยู่
ใช่ใช่
แต่ที่รู้
มันอาจหนูเดานะว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทับซ้อนกันค่ะ
ๆค่ะ
คือเหมือนบ้านหลังเนี้ยมันดันเป็นบ้านที่เปิดแล้ว แล้วช่วงเวลามันดันทับซ้อนกันไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คนเป็นก็ต้องอยู่คนตายก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมของเขา
ใช่ใช่ มีคนใช้พื้นที่ของตรงนั้นอยู่เป็นประจำจากอดีตและปัจจุบันมาปลูกบ้านข้าราชการอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตที่มันทับซ้อนกันมันก็ต้องอยู่คู่กัน
ใช่ใช่
แสดงว่า หลายๆคนหลายๆครอบครัวที่มาพักบ้านหลังนี้ ส่วนใหญ่จะเจอ
ใช่ค่ะใช่ส่วนใหญ่จะเจอ
อื้อหือ
แล้วหนักที่สุดก็คือเป็นบ้า
โอ้ยไม่น่ากลัวว่าแล้วปัจจุบันนะนิดได้อยู่จังหวัดนี้อยู่ไหม
ย้ายแล้ว
ย้ายแล้วนะ
ใช่กำลังจะเกษียณแล้ว
โอ้โชคดีไปแต่ก็ยังรับราชการอยู่
ใช่ค่ะ
อืมเออโอ้ยทีนี้เราไม่สามารถรู้ที่มาที่ไปได้แน่นอนถ้าเป็นลักษณะนี้คือมันน่าจะเป็นอดีตของความโบราณที่เกิดเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ในนั้นแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
เอออุ้ยเรื่องนี้สนุกอ่ะสนุกแบบหลอนหลอนแบบนุ่มนวลวันนี้ลูกมาเล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วนุ่มนวลดีจังเลย
นุ่มนวลเหมือนลูกง่วง
นั่นน่ะสิแต่มันยังคือมันเหมือนเป็นเส้นบางๆอ่ะลูกอีกนิดนึงก็อาจจะง่วงแล้วล่ะ เฮ้ยแต่สนุกค่ะสนุกนุ่มนวลนะคะแล้วก็มีความหลอนเบาๆเหมือนสตาร์ทความหลอนให้เรานึกภาพตามสิคะว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ที่นั่นแล้วเราเนี่ยได้ยินคนอันดับแรกคือมีการเข้าฝันก่อนมาบอกไว้ว่า
ใช่
ถ้าเกิดอยู่ที่นี่ ห้ามเปิดหน้าต่างหลังตะวันตกดิน เราจะต้องปิด่ก่อนห้ามออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหลังตะวันตกดิน
ใช ใช
อัน่นี้ความฝัน เราก็ยังรู้สึกได้ว่าคือฝันแต่ก็เอ๊ะนิดนึงแหละ แต่พอไปเจอลุงที่ขายของ
ตอบเอ๊ะมันต้องเริ่มทำงาน
เออพอไปเจอลุงที่ขายของไง กลับมาใช้ประโยคเดียวกัน ว่าถ้าหลังพระอาทิตย์ตกดินให้ปิดประตูบ้านอย่าใช้ชีวิตนอกบ้านนะ นี่แหละ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นกลับกลายมาเจอเรื่องราวที่ใช้คำว่าสยองได้เลยนะ ที่มาโผล่อยู่ตรงนั้นและการยิ้มของเขาอะมันก็มีพวกน้ำเลือดน้ำหนองไหลลงมา
ใช่ค่ะ
หนำซ้ำ
คือเขาบอกว่าเขาอะเห็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
พุ่งออกมาจากเงาเป็นควันสีดำก่อน
ค่ะ
เขาเลยต้องถอยตัวเองอะไปจนสุดขอบแบบฝาผนัง
ค่ะ
พอสุดขอบฝาผนังแล้วเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งโน้มตัวลงมาหาอีก
เออ มันไม่ใช่ตนเดียวอะ
นั่นก็เลยอะ จอดับ
เออโอ้โหแม่เจ้าไม่ต้องมายิ้มหวานหรอกถ้ายิ้มขนาดนี้ แกล้งตายเลยดีกว่า โอ้น่ากลัวน่ากลัวค่ะโอเค
<laughs>
ผ่านไปแล้วหนึ่งเรื่องจากน้องตุ๊กติ๊กเรื่องราวทั้งหมดคือประมาณนี้แล้วเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสนุกมากค่ะลูก